สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกโป๊ยเซียนมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่แม่เหมียวใช้อยู่นะคะ ก็คือเส้นละ สามสิบสองเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว เก้าเซนติเมตรค่ะ พับครึ่งลงไปเลยนะคะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ นำสองนะคะ นำเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ คล้องลงไปค่ะ ในเส้นที่สองนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านนะคะ เส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวาพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวจะทำเป็นเกสรด้านในค่ะ นี่นะคะ แม่เหมียวเริ่มเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เสร็จแล้วให้ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากทางซ้ายค่ะ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่ง หนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้แน่นๆค่ะ เส้นต่อมานะคะ คือเส้นสีขาว เส้นที่ชี้ไปทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน เราพับกลับลงมาค่ะ ม้วนนะคะ ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ จะเริ่ม นี่ค่ะกลีบหรือว่าเกสรด้านนอกค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะพับขึ้นมานะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้สีนี้นะคะเนี่ยค่ะ ใต้ล่างกลีบบานเย็นนะคะที่เราทำไว้ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะสอดลงไปนะคะนี่ค่ะสอดลงไปตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะปลายริบบิ้นนะคะทะลุออกนี่ ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะให้ปลายริบบิ้นนะคะชี้มาทางขวานะคะ ม้วนปลายเข้า ปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ นี่ค่ะดึงให้กระชับ เส้นสุดท้ายค่ะพับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือหลังจากนั้นให้ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งหนึ่งรอบนะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ อ่ะ ข้างล่างนะคะขึ้นด้านบนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพลิกกลับด้านตัดเก็บตามลายเส้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ